เคยมีประสบการณ์โคตรปั่นของตัวเองเลย ถึงขั้นโซโล่ไอตัวผมเนี่ยไม่รู้ตอนนั้นหน้ามืดทำอะไรไม่รู้วิ่งออกไปพิ้ว สวัสดีครับทุกคนใครเคยมีประสบการณ์ปั่นๆของตัวเองไหมผมเนี่ยนึกขึ้นได้เว้ยเพราะเมื่อวานเนี่ยผมไปหาเพื่อนเก่ามาแล้วได้คุยกันเรื่องเก่าๆแล้วเราเนี่ยนึกขึ้นได้ว่าเคยมีประสบการณ์โคตรปั่นของตัวเองเลย ถ้าเกิด <laughs> ย้อนกลับไปได้คงไม่อยากจะทำอีกแล้วนะ <laughs> ทุกคนโคตรอายอ่ะอายจริงๆอยากย้อนเวลากลับไปมากๆเลยคือเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้วันนั้นน่ะผมเนี่ยได้มีประสบการณ์ก็คือเราเนี่ยมีเป็นวงใช่ไหมผมเป็นวงดนตรีกับเพื่อนๆนั่นแหละก็คือแบบเด็กๆก็เราก็ชอบวงดนตรีเล่นดนตรีด้วยกันสร้างวงขึ้นมาเว้ยชื่อวงเพนกวิน <laughs> ชื่อวงก็น่ารักแล้วแหละ ก็มีเพื่อนก็เป็นมือกีตาร์มือเบสมือกลองผมเป็นนักร้องนะก็มีประมาณ4คนมั้งถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้หรือ5คนนั่นแหละที่เป็นกีตาร์อีกคนหนึ่งที่แบบเป็นดีดคอร์ดอะไรอย่างงี้ผมจำไม่ผิดมี5คนมั้งแล้วก็ได้ซ้อมดนตรีกันไปเรื่อยๆอ่ะซ้อมซ้อมทุกวันก็ซ้อมซ้อมจะแบบซ้อมอ่ะซ้อมเล่นๆก็คือซ้อมแบบเพื่อจะไปแข่งนั่นแหละไปประกวดก็ได้ซ้อมกันไปเว้ยทุกคนซ้อมไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เราเนี่ยจะต้องไปประกวดเว้ยมันอยู่แถวรามคำแหงแล้วก็นั่งรถกันไปเลยครับ นั่งรถสองแถวไปเลยปื๊ดไปถึงรามคำแหงปั๊บ ก็แต่งตัวกันไปแบบว่าก็สมัยเด็กๆนะตอนม.3 หัวเกรียนๆเนี่ย หัวเขียวๆอ่ะไปนั่งรอ เขาก็จะเป็นห้องไม่ได้ใหญ่มากก็คือเป็นที่แข่งเขาแหละห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากก็จะมีวงอื่นเนี้ยวงนั่งเอ็มเลยหลายๆวงนั่งกันเต็มเลยผมก็ไปนั่งไปรวมอยู่กับตรงกลางตรงนั้นแหละเสร็จแล้วก็จะมีกล้อง เอาไว้ถ่ายเก็บวิดีโอเขามั้งแล้วก็มี backstage อยู่ตรงหน้าเวทีข้างๆตรงนี้ส่วนสองฝั่งเนี้ย มันจะเป็นคนดูแล้วก็มีตรงกลางให้เดินเข้าแล้วก็เป็นตรงนี้ให้เดินเข้าได้ หน้าเวทีอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ประมาณนั้นพอถึงคิวผมใช่ไหมทุกคนผมก็ขึ้นไปร้องเลยครับตอนนั้นผมจำได้ว่าผมอะ ฝึกเพลงของ Paradox มาเพลงฤดูร้อนฤดูร้อนไม่มีอะไรอะตื้อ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 อันนั้นน่ะก็เราก็ไปร้องเว้ยแล้วก็เล่นเล่นกันไปเรื่อยๆเล่นอย่างดีเลยทุกคนเฮ้ยเล่นมันมากตอนนั้นก็ไม่ได้ค่อยเปย์นะแต่พอเวลาไปเล่นน่ะเล่นจริงแล้วแบบดูมันดีมันเป็น feel นึงผมก็ไม่รู้เว้ยนึกคิดอะไรเว้ยตอนนั้นแบบ ร้องไปร้องไปปุ๊บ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 ถึงขั้นโซโล่ ไอตัวผมเนี่ย ไม่รู้ตอนนั้นหน้ามืดทำอะไรไม่รู้วิ่งออกไปพิ้ว แล้วอ้อมรอบหนึ่งฟู้แล้วก็อ้อมอีกรอบหนึ่งฟู้แล้วก็กลับมาขึ้นเวทีไอจังหวะนั้นนะเพื่อนแม่งตกใจเว้ยหรือแบบเอ้า มึงไปไหนวะแล้วมึงจะทิ้งงานเหรอหรือว่าอะไร มันก็แต่มันก็เล่นต่อนะมันเล่นไปเรื่อยแต่มันเล่นแบบมันมีจังหวะหนึ่งก็วืดแบบปุ๊บแล้วมันก็ตีต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งผมก็วิ่งอยู่2รอบอะวิ่งอยู่2รอบปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่รู้เว้ยไอตอนนั้นน่ะนึกคิดอะไรวิ่งวิ่งเองอะแบบอยู่ดีๆเราแบบ อยากทำอะกูวิ่งไปเลยปู๊ปู๊แล้วก็วิ่งขึ้นมาเวทีร้องต่อ งานนั้นเว้ยแบบ คือผมแบบมาย้อนคิดแบบตอนเนี้ยไอ้ที่กูแบบกูทำอะไรอยู่วะ ดูตลกมากกับตัวเอง ตอนช่วงจังหวะที่ผมวิ่งขึ้นมาแบบวิ่งเข้าไปเลย อยู่ดีๆผมไม่บอกใครเลยนะเว้ยแล้วอยู่ดีๆผมก็ไม่ได้บอกตัวเองด้วยว่าผมจะทำผมก็วิ่งเข้าไปเลยฟุ๊บปู้แล้วก็หายไปในคนดูเพื่อนมันงงเฮ้ยมึงไปไหนวะ ไม่งงกันหมดไปไหนวะ แล้วผมก็วิ่งกลับมาอีกที พอจบเพลงปุ๊บเพื่อนมาถามผมว่ามึงทำอะไรวะ มึงทำอะไรอยู่ไอ้จังหวะนั้นอ่ะผมก็บอกกับเพื่อนไปว่ากูก็ไม่รู้อ่ะคือ feel มันได้แล้วกูอยากวิ่งเท่านั้นเอง ถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะเว้ยผมก็ไม่อยากจะทำเว้ยทุกคนไอ้เหี้ยมันดูทุเรศอ่ะ มันแบบอยู่ดีๆกูวิ่งไปเลยอ่ะแล้วแบบเอ้าทำอะไรวะมีแต่คนงงเว้ยว่าทำอะไรกัน <laughs> คือแบบอย่าไปแตะมือคนดูเงี้ย เนี่ยแหละคือประสบการณ์ที่โคตรปั่นของผมเลยเว้ยทุกคนแบบคือเราไม่รู้ว่าเราทำเพราะอะไรนะแต่มันเป็น feel จังหวะนั้นถ้าใครเคยเป็นนะเว้ยแบบว่าเราเล่นดนตรีหรือแบบมันไม่รู้ว่าใครเคยเป็นอ่ะหรือว่าเป็นผมคนเดียวก็ได้ป่ะนั่นแหละ ที่แบบเป็น feel งั้นอ่ะแบบอยู่ดีๆแล้ววิ่งฟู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 อะไรเงี้ยหรือแบบเราทำอะไรเพื่อปั่นๆเพราะว่าเป็นอารมณ์ของเราด้วยตัวเราเองอ่ะ <laughs> บอกคอมเมนต์กันได้นะเว้ยอันนี้คือเรื่องโคตรโคตรปั่นประสาทของผมเลย <laughs> แล้วมันก็ติดอยู่ในสมองผมเนี่ย <laughs> กูทำอะไรลงไปตอนนั้น <laughs> ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามกันด้วยล่ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม